แตงโมเริ่มเกิดอ่ะพี่น้อง อันนี้ก็แตงกวาเด้อ รอบาส เฮ็ดหยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผม มาครับมื้อนี้บ่าวบาทกะ ตามที่ได้ย่างเมืองไอ้พวกแตงโมแตงกวาแล้วก็บักอึครับผม เพิ่นก็เริ่มสิจอหน่วยน้อยๆครับ แล้วก็ แตงกวาก็เริ่มจอหน่วยหน่อยครับบ่าวบาทก็สิมา ใส่ฮอร์โมนครับ เป็น
ฮอร์โมนอีหยัง
ไอ้อะไรไอ้เขียวนาโนไหมเป็นแคปซูลครับน้อยๆมันเป็นน้ำปุ๋ยครับ
นาโน มันเป็นสีเขียวๆเด้อพี่น้อง ตักขึ้นมาเบิ่ง
นี่ครับ สามารถ ไม่ใช้เคมีนะครับ จะเป็นพวก
ตักขึ้นมาตักขึ้นมาเบิ่ง
เป็นน้ำสีดำๆเลยครับ เป็นปุ๋ย
เป็นสีเขียวๆดำๆคำๆ
ครับ กสิมาพ่นให้ ปุ๋ยทางใบครับพี่น้อง
ทางใบก็ได้ดินก็ได้
ถาเมืองกันครับ ครับ ว่าเพิ่นสิได้ผลผลิตดีบ่ครับนี่ก็ เพิ่นก็เริ่มจ่อหน่วยเห็นแล้วครับบ่าวบาทก็สิได้ใส่ปุ๋ยใส่ ฮอร์โมนเนี่ยครับให้เพิ่นเล่งดอกเล่งหน่วยเพิ่น ถ้ารุ่นทำเมืองไปน้ำกันครับ
ถ้าพ่นจังซี่สิใช้เวลาแหน่เด้อจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าเราบ่มีเครื่องพ่นใหญ่ค่ะ อันนี้ก็เครื่องพ่นน้อย
ไปเรื่อยครับเพราะว่า แตงโมที่เขาปลูกเขาบ่ได้ใส่สารเคมีเนาะเขา ใส่แต่เป็นปุ๋ยแบบบ้านๆเฮาแบบ
เพราะว่าเราปลูกกินเอง
ปุ๋ยขี้งัวครับ กินเองเพื่อความ เพราะว่า
ปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยเนาะ เฮ็ดแล้วก็สิได้
แจกพี่แจกน้องกินนั่นแหละพี่น้องแต่มันได้หลาย
แจกพี่แจกน้องกิน เบิ่งกันไปครับ เพิ่งปลูกปีนี้แหละพี่น้อง
ไม่ลองเราก็ไม่รู้
ครับ
ทุกอย่างต้องลอง
ถ้าเป็นเคมีนะบ่าวบาทบ่สามารถจับได้เด้อครับเด้อ
นะ
เพราะเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเป็น จะไดเวลาโดนเวลาสัมผัสโอ้ ไปอาดลาเลยพี่น้องมาท่านเนี่ยนี่อยู่ มาครับพี่น้อง นี่ก็สไตล์บาบาก็ง่ายๆจังซี่แหละครับนี่ เฮ้ ตันบ่นี่
ให้มันเป็นละอองเฮ็ดให้มันเป็นละออง ได้บ่
อากาศเข้าไม่ดีเหรอ จังซี่แค่เนี่ย ได้ผลบ่ได้ผลก็บ่ฮู้ดอกครับพี่น้องแต่ก็ช่วงนี้ก็ต้นไม้เพิ่นก็ ต้นแตงโมเพิ่นก็เริ่มเลื่อยแล้วครับ
ตามต้นนำแน่
ทำไมมัน ไม่ค่อยนี้
ได้บ่
นี่ครับประมาณนี้นะครับ บางต้นเพิ่นก็เริ่มจอหน่วยพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ปุ๋ยเพิ่นให้ฮอร์โมนเพิ่นครับ รอแต่ผลผลิต สิน้อยสิหลายก็บ่ได้ว่าดอกครับขอแค่ เป็นลูกออกมาให้บ่าวบาสาวน้อยได้เห็นก็ดีใจแล้วครับ แค่เปียกๆแค่โดนๆมันก็น่าจะได้รับ สารอาหารแล้วมั้ง
อืม
นี่ครับหน่วยเพิ่น สาวหน่อยนะอันนี้ก็ เป็นหน่วยเพิ่นนี่กำลังจอครับนี่
กำลังจอ อืม
หน่วยนะฮักนะฮักครับ ตะเลาะอยู่ ให้สาวหน่อยได้ถ่ายภาพรวมๆให้เมืองพี่น้อง เดี๋ยวว่าก็จะขอโตแบบฉีดเพิ่นไปเรื่อยๆครับ ให้สาวหน่อยถ่ายเมืองต้นแตงโมให้เมืองครับ คิดว่าสิได้ผลผลิตดีบ่ เป็นกำลังใจให้บ่าวบากับสาวหน่อยน้ำเด้อครับเมืองคลิปจบแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้สามสายเลาะ จะทำคลิปใหม่ๆออกมาครับผม แตงโมปลอดสารพิษ ออกลูกเยอะอยู่นะนี่ ตัวนี้ก็ใช่ตัวนี้ก็ใช่ หลายลูกแล้ว ขอผลผลิตเยอะๆหน่อยนะครับ ครับพี่น้อง ไปเมืองแตงกวากันนะครับ แตงกวา เฮ็ดห้าง ให้เพิ่นคืนเพิ่นเลื่อยอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังเริ่มเลื่อยแล้วครับนี่
แตงกวามีแค่นี้ติบาวาด
แม่นครับแต่ว่า1 2 3 5 8ต้นพี่น้องนี่ เมืองหน่วยเพิ่นเริ่มจอเลยพี่น้องนี่อุ้ยหน่วยเพิ่นเริ่มหลายแล้วครับนี่ ขนาดต้นเพิ่นยังน้อยอยู่ได้นี่สาวน้อย นี่ มีแต่หน่วยเพิ่นได้นี่
อู้หน่วยหลาย
ถือว่าดกครับรอเพิ่นขึ้น
อืม
ห่าน
อืมเอาชิด
ที่บ่าวบาเฮ็ดให้เพิ่นนี่ครับนี่เย้
มาทำอะไรครับโชคดีมาทำอะไรลูก มาหาแม่เหรอ โชคมาหาแม่เหรอโอ้โชคมาหาแม่ มาเป็นกำลังใจให้พ่อมันเป็นกำลังใจให้พ่อบาส แล้วก็มาหาแม่โอ้โหเก่งจังเลย
แตงกวาได้ผลผลิตดีนะเนี่ย เดี๋ยวไปส่ง ตลาดไทยเลยดีกว่า ไปที่รับใหญ่เลย ไม่ไปหรอกสาขาย่อย โชคดี โชคดีกินข้าวยังเนาะโชคดีนี่
กินแล้วครับ กินกับต้มยำ
ต้นนี้เริ่มจะขึ้น
ไส้หมู ไม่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 ฉี่ใส่ลูกไม่
โชคโอ้ยไปฉี่ใส่แตงกวาเย็ก โอ้ยพี่น้องเอ้ยจังไรหาเลย มาเบาบาสาวหน่อย ไล่เถอะวะ มาเหี่ยวใส่เลยสำนะ จ้า
ผมจองเดี๋ยวนี้เนาะ ผมจองนะครับพ่อต้นนี้ ใช่ไหมโชค
เดินข้าม
สามเสพ ไปไหนกันมาไปไหนกันมาเด็กๆไปไหนกันมาคะ ไหนกันมาคะ ไปไหนกันมาคะ
รอออกลูกเหมือนกัน
<laughs> กำไรมานี่แล้วลูกเหรอมานี่มา อะไรไม่เข้ากลุ่มเลยอุ้ยปุ้ยกลัวอุ้ยปุ้ย เรียนรู้ปลูกไปเทื่อละน้อยพี่น้อง ปีนี้อาจจะปลูกแตงโมปีหน้าอาจจะปลูกแบบว่า อิหยังล่ะ ข้าวโพด บักทงบักถั่วจั่งซี้นะพี่น้อง
พืชผักสวนครัว
เพราะว่าดีกว่าปล่อยพื้นที่ให้มันว่างโดยเปล่าประโยชน์
ปลูกพริกก็ได้ครับ
ปลูกเสร็จเฮาก็ได้กินแหน่ก็สร้างน้อยๆก็สร้างได้ละก็แบ่งปัน ญาติพี่น้อง
ปลูกพริกปลูกพาย ผักคะน้าผักกาดไปปลูก
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็กลายเป็นปุ๋ยอีกต่อหนึ่งค่ะ
งานนี้สิได้ปุ๋ยหลายดอกนี่เพราะว่าขี้งัว เกือบ10 ปุ๋ย
ทั้งขี้งัวทั้งน้ำหมัก
ทั้งน้ำหมักอินทรีย์อีก คือว่าทุกอย่างนี่เป็นปุ๋ยเบิดเด้อพี่น้อง
งานนี่คืองามอยู่ดอกนี่ปีหน้าปีนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ บาบาได้ ใส่ฮอร์โมนใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ซึ่งแตงโมของบาบาสาวน้อยนี่ไม่ ได้ใช้เคมีนะครับผมจะใช้เป็นปุ๋ยคอกและปุ๋ยอินทรีย์นะครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง เพิ่นกำลังเริ่มจอหน่วยครับผม จอหน่วยกำลังเริ่มเลื่อยได้ดินดีๆนี่ครับเมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ channel นะครับ สำหรับคลิปนี้กับบาบาสาวน้อยสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับผม ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ